จ้าด้าตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะภูเก็ตแล้วก็มาเอารถก่อนที่เช่าเอาไว้ กว่าจะถึงแบบว่าไฟเย็นด้วยใช่ไหมทุกคนแล้วมันก็ delay แล้วกว่าจะมาถึงนะคะ อากาศ เออกัปตันบอกยี่สิบเจ็ดองศาก็โอเคอยู่ ตอนแรกคิดว่าจะร้อนตายแล้ววันนี้แบบมันครึมๆด้วยไงเลยอากาศโอเคนะคะ แล้ววันนี้ก็คือเป็นวันเกิดแพรวาด้วยนะคะ สิบแปด เมษายนอายุสิบสามแล้วก็เลยแบบว่าไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ตอนเดินทางแบบตอบคนแบบว่าที่แฮปมานะคะ แล้วแบบว่าลง ไอ จี ให้อะไรอย่างนี้แล้วก็เลยแบบต้องตอบรีกลับอะไรอย่างนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่แฮปมา ก็เลยไม่ค่อยว่างหยิบมาถ่ายเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าก็กินข้าวนู่นนี่นั่นวุ่นวายในสนามบินตอบคนด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็มีคนแฮปตั้งแต่เมื่อคืนเที่ยงคืนจนถึงตอนนี้หกโมงกว่าแล้วก็ดีงาม บรรยากาศยามค่ำๆนะคะหกโมงกว่า เดี๋ยวเราก็จะไป เอ่อเช็คอินที่โรงแรมก่อนเนาะค่อยออกมากินข้าวนี่เซ็นอยู่ ให้ดูลุควันนี้เลยนะคะ สีเขียวธีมสีเขียววันเกิดเราดีงามมาก รู้สึกว่าชุดนี้น่ารักมาก ดูกางเกงอีกทุกคนคิ้ว อ่ะ เจอยู่นู่น เจอยู่นู่นนะคะ ฉีดแอลกอฮอล์ในรถ <laughs> ใช่ไหม
แผนกแผนกคลีน
ใช่ นี่โหมืดมากเลยเนาะป่าหันมาหน่อยคือมืดมาก นี่ เออได้แล้วรถโอเคกว่าครั้งที่แล้ว นี่รถติดอยู่เล็กน้อย ส่วนเจก็หาร้านอาหารมืดมากชะเรามาอยู่ที่ร้านอาหารระยาระยาปะ
มีมันส่งมาโอเคโอเครู้เรื่อง
อืมนะคะ คุณเจ้เป็นคนหา คือเมื่อกี้ไปนั่งกินโรตีตอนรอป๋าไปเช็คอินที่โรงแรม
จะบอกว่าเป็นโรตีที่อร่อยนะ แต่ว่าเนยคือแบบ
เยอะมากของที่ภูเก็ตร้านนั้นอะนี่ทุกคน
แต่ว่าควรไปเลยชื่อร้านว่าโก
อืม
โกมั้งโก
น่าจะตรงตรงข้ามโนโวเทลอะทุกคน ส่วนร้านนี้ก็คือแบบร้าน เออคล้ายๆกับสไตล์เมืองเก่าเลยทุกคนภูเก็ตส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้นะคะ ร้านคล้ายๆโทรี่อะไอติมโทรี่ที่ เออปีที่แล้วเราเคยลงคลิปไปไปย้อนดูกันได้
แต่เดี๋ยวรอบรอบนี้ก็จะไปดู
ใช่ อันนี้ อี พี แรกเนาะนะคะมากินกันเริ่มสั่งอาหารไปนะคะร้านก็คือแบบอะไรนะ
อันนี้ น้ำพริกกุ้งเสียบ
ใช่
ใช่ปะ
ก็คือแบบร้านตกแต่งดูแบบ เออ ก็คือเก่าแบบเมืองเก่าดูจริงๆตาดาไปแบบย้อนยุค <laughs> อะไรอย่างงี้
เพราเขาโทรเลย
ชอบผมอ่ะวัน
นี่เราใส่
เลย
นี้คือแบบ
กางเกงมาเหมือนกันด้วยนะทุกคน
บอกไว้แล้วตั้งแต่ต้นคลิป
ไม่แล้วมีคนชอบกินกุ้งแห้ง
แต่
อ๋อเห็น
อยู่น่าชอบ
คือแบบ ผมวันนี้คือตื่นมาดัดอีกแล้วคนนี้เป็นคนตัดให้ให้เครดิตหน่อย
บอกไปแล้วใช่ไหม นี่วันนี้นะคะก็คือเผื่อใครจะเอาไปทำก็คือติดกิฟสี่อันแต่นี้มันหลุดแล้ว
เออใช่
ไปถึงร้านนี้ไม่อร่อยเนาะ
ตังหูไหนเจ๊โชว์ตังหูหน่อย อยากครับ นี่เจาะนะแต่ไม่ใส่เจ็บ
เราว่ามันต้องปิดไปแล้วถ้าไม่อร่อย
อาหารมาแล้วนะคะเราลืมถ่ายเลยเพราะเรามัวแต่กินหิวมาก อร่อยอันนี้คือไข่เจียวปูอร่อยมากเรากินนี้แล้วก็ปอเปี๊ยะนะคะ
อืม
อันนี้คือที่สั่งมาอร่อยทุกอย่างนะคะก็กินอันนั้น
ไม่ใช่
อร่อยมากกินปอเปี๊ยะกับไข่เจียวไข่เจียวปูคนแน่นมากชอบ
มันเป็นรสชาติที่แบบ ไม่ใช่สีแต่ว่า
อืม
ปลามาแล้วค่ะนี่เลยอ่ะกินเลยกินเหรอ น่ากินมาก
นี่ค่ะ
เราก็นี่
ให้ดูเนื้อ
โอ้โห อันนี้ปลาหมึกใช่ไหมแบบนี้เอง โอ้ยเหรอ
โชว์ลูกชิ้นทอด ลูกชิ้นจะใหญ่เท่าหน้าแบบว่า
แบบ ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่โรงแรมแล้วนะคะเราพักโนโวเทลนะคะครั้งนี้มาภูเก็ตเนาะ ซึ่งเจอสะพายฮาป่าแบบว่าเป็นห้องทะลุกันนะคะเดี๋ยวจะรีวิวห้องให้ดูคร่าวๆอีกทีแต่ตอนนี้ นี่นะคะมิช เป็นกล่องเลยแล้วมีพุดดิ้งด้วยนะคะพอดีว่า เออพี่ที่รู้จักนั้นเอามาให้นะคะตอนอยู่สนามบินก็คือแบบว่าให้วันเกิดจริงง่ายมากเป็นแอร์อยู่แล้วไง ง่ายเลยนี่เลย อร่อยมากชอบกินมากนะคะทุกคน มิช นี่พุดดิ้งก็คือแช่ตู้เย็นอยู่นะคะ ห้องก็นี่เลยเตียงเรากับเจนะคะส่วนห้องนู้นก็จะเป็นเตียง เตียงเดี่ยวอะแต่เตียงใหญ่ วันนี้นะคะวันนี้จะไปลงเรือกันตอนนี้ก็คือแต่งหน้าทากันแดดก่อนเพราะว่าแดด ไม่ไหวอะทุกคน นี่เดี๋ยวเราจะไปกันแล้วนะคะลงไปข้างล่างฟ้ากับนี้รออยู่ นี่แต่งไปเรือ ขนาดนี้ขึ้นเรือบ่ายแล้วนะเนี่ยยังต้องรีบเพราะว่าเราตื่นสาย สวัสดีก่อนนะคะ นี่นะคะ ถึงตรงนี้แล้วนะคะ นี่ ร้อนมาก รออยู่เจ๊กอกอยู่นะคะเขามาแล้วเนาะ จะได้ขึ้นเรือสักทีกำลังขึ้นไปนะคะ โอ้โห ท่าเรือ มาอยู่ตรงท่าเรือแล้วนะคะเดี๋ยวต้องจะต้องนั่งรถสองแถวไปมั้ง
สี่สิบสี่สิบ
นี่
อืม
โอ้โห นี่นะคะ ทากันแดดมาเยอะด้วย ไปเลย
เหนียวเหนียวดึก
เหนียวมากเพราะทากันแดดมา ไหนจะครีมอีกนี่นะคะ ข้างบนยังดียังมีลมให้อยู่นิดนึง ค่ะขึ้นไปกัน รึบ อ่ะ
มาเร็ว
โอ้โห หัวจะโดน โอเค อ่ะ ฉีดฉีดให้หน่อย โอ้
มันดูมืดเนาะ
เออ มันดูมืด นี่ แสงข้างนอกอยู่อย่างนี้ นี่ โอ้โห วิว ทะเล เย้โอ้ นู่นถึงแล้วนะคะท่าเรือ เรือเยอะมาก เยอะ โอ้โห อ้าวร้อนมาก
เอาให้ใส่แว่นไหม
โอ้ ได้ได้ได้ใส่แว่นนะคะ อุ้ย อุ้ย สวยมากท้องฟ้าโห เรือเลย ทุกคน โห เรือเยอะมาก แดดก็ร้อน <laughs> ท่าเรือเลยนะคะ ตลกแล้ว เราจะเป็นเรือนู่นนะคะ น่าจะเรือส่วนตัวตรงนั้น อืมค่อยๆลง ล้มทีนี่จบเลยนะ หน้าแหก โอเค ไปเรียวนะคะเรือเรา โอ้โห ชูชีพเล็กมากปากกินยาก่อนนะคะ นี่ใส่ชูชีพกันแล้ว เรียบร้อย หันมาดูส่วนเราก็นี่เลยใส่แล้วมันใหญ่มากเลยนะคะ
พี่มีโอเล่ไหม
นี่ในเรือ เรือก็คือสบายเลยนะคะ นั่งอยู่ตรงนี้เนาะ นี่เราเรือออก อันนี้ก็เป็นในห้องแล้วข้างหน้าก็เอาไว้ถ่ายรูปเลย เรือออกแล้วนี่นะคะ โอ้โห เรือ
อ่ะป๊า
ขับนะคะ
นี่
ถอดแมสออกแล้วอ่ะ
ง่ายนะเนี่ย
อ่ะอ่ะโอ้โอ้ระวังระวัง หนูนั่งนับอยู่ เรียบร้อยโหท้องฟ้าสวยมาก
ที่ด้านหน้าก็นั่งได้ครับ ได้ครับ เดี๋ยวไปครับ
ดีงามแซนด์วิชก่อนสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรือออกแล้ว เดี๋ยวจะออกไปถ่ายรูปข้างนอกกัน กินรองท้องก่อนเพราะว่า ยังไม่ได้กินอะไรมาเลยครีมกันแดดกันนะคะนี่กินแล้ว
เตรียมตัวได้แล้ว
เดินนะปิดด้วยนะ
ตัว เออ เราจะไปถ่ายรูปแล้ว โอ้โห คุณป๋า ลมหนักมากนี่นะคะ ยืนอยู่ จับอยู่เนาะ ก็คือตรงนี้เย็นสบายมากอ่ะไม่โดนแดดด้วยตรงนี้ ดีงาม โอ้โห ครั้งแรกนะเนี่ยกลัวโอ้โห โอ้สวยมากอ่ะ โอ้ เจ๊ ตอนนี้ถ่ายรูปถ่าย TikTok กันเต็มไปหมด ไม่ได้ถ่ายวิดีโอเลย เจ๊โอ้นั่งเป็นสง่าอยู่ตรงนั้น สวยค่ะสวย คุณป๋าล้มไปแล้วหนึ่ง โอ้ยตาย เออ ฝั่งนี้ก็ถ่ายกันได้รูปเป็นร้อยแล้วค่ะ จะลงแล้วนะคะ ตอนนี้เรามานั่งข้างหลังนะคะ เพราะว่าถึงแล้ว เดี๋ยวจะลงกัน สวยมาก นี่สวยมาก เราจะลงแล้วนะคะ ถึงเกาะแล้วนะคะ นี่เลยก็จะเป็น Banana Beach ก็จะมีร้านอาหารนะคะ แล้วก็จะมีให้เล่นคายักด้วย ซึ่งมันก็จะมีค่าราคาแบบพันสองหรือหนึ่งร้อยอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งเราจะเลือกเป็นพันสองเพราะว่ามันจะได้คูปองกลับมาด้วย เราจะได้เอาไปกินข้าวเล่นนู่นเล่นนี่นะคะ ซึ่ง จริงๆแล้วอ่ะที่ plan มาคืออยากจะเล่นเออคายักนะคะ แต่ว่ามันร้อนมากทุกคนก็เลยแบบ ไม่ต้องเล่นดีกว่าไป snorkeling ตรงแบบว่าตอนเราขับเรือกลับดีกว่านะคะ เดี๋ยวเขาจะมีจอดให้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะพอเสร็จจากตรงนี้เราจะขับเรือไปดูพระอาทิตย์ตกด้วยค่ะอยู่นั้นทุกคนก็เป็นแบบบรรยากาศภูเก็ตอะทุกคนตรงนี้นะคะ ก็มีแต่ฝรั่งเลยค่ะแล้วก็กะจะนั่งตรงนี้นะคะ ซึ่งร้อนไม่มีห้องแอร์แดดมาแดดมาจะลงทะเลกันนะคะลงแบบขาจุ่มขาจุ่มประมาณนั้นน้ำใสมากปลาปลาปลานี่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 ปลาเป็นขบวนเลย เขาจะมาตรงเราหรือเปล่า นี่ สวยมาก เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกันด้วยนะคะ snorkeling ประมาณนั้น อ่า เจ๊ไปเลยเรือมาแล้วนะคะ มีความทุลักทุเลสูงมาก นี่ขนาดยังไม่ได้เปียกนะ ไปเปลี่ยนชุดด้วยเพราะว่าจะไปดำน้ำ เอ้ย โดดน้ำใช่ไหมอืมน่ะโอ้แล้วประเด็นคือฝนจะตกแล้วด้วย แต่ไม่เป็นไร เราจะโดดทั้งที่ฝนตกนี่แหละ แอบน่ากลัวนะ ดูดิแบบ โอ้กล้องลมแรงมาก สวยมาก ถึงแล้ว โอ้โห สวยนี่เจ๊
ป่าต้องไปดูตรงนู้น สวยใช่ไหม น่ากลัว อ้าวเหรอ
และหลังจากนี้จะไม่จำเป็นต้องแคร์ yeah ว่าฉันจะเป็นจะตายหรือไม่ว่าฉันจะเป็นยังไงไม่ต้องสนใจนะเธอ
정해져 있는 일이고 내가 해야 할 일.
นี่เราก็ snorkeling เสร็จแล้วนะคะ ถ่ายวิดีโอมานิดหนึ่งเดี๋ยวเอาให้ดูแล้วตอนนี้คือเปลี่ยนชุดแล้วเป็นชุดนี้นะคะ ของโพลิเมของโพมิโลทุกคนแต่เป็นสีชมพูจี๊ดแล้วก็มีเอ่อคาร์ดิแกนด้วยนะคะ เอาไว้ใส่คู่กันแต่เดี๋ยวก็ถอดๆใส่ๆเอาแล้วกันถ่ายรูปขึ้นมาก็คือโอ้โหวิวดีมาก ผมเปียกแบบเปียกเพราะลงไป snorkeling ใช่ปะคือเห็นแบบสวยมาก นี่วิว วิวยามเย็นดูพระอาทิตย์ตก เดี๋ยวไปแวะดูพระอาทิตย์ตกใช่ไหมล่ะทุกคน วันนี้กิจกรรมยาวนาน เหนื่อย เปลี่ยนชุดแบบทุลักทุเลมาก เพราะมันเรือใช่ไหมทุกคน แล้วห้องน้ำมันก็แคบ ห้องนอนก็แคบก็จะเปลี่ยนกันได้ แล้วสองคนผลัดกันเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนก่อนนะคะ เรียบร้อยเลย ชุดวันนี้ ชุดที่สองของวันนี้นะคะ ที่สามมาด้วยมีชุดว่ายน้ำแล้ว นี่วิวสวยมาก เดี๋ยวก็นั่งรับลมให้ผมมันแห้งนิดนึงแล้วก็ไปดูพระอาทิตย์ตกกัน เอ้ย สวยมากเลย นี่ โอ้โห นี่ทุกคนเกาะแหลมอะไรนะ โอเค เกาะแหลมเลยนะ กรุงเทพใช่ไหม นี่ สวยมาก พระอาทิตย์ตกคือสวยมาก โอ้โห my god นี่เขาจะยืนดูพระอาทิตย์ตกกันนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะไปดูกัน
Feeling you don't know me and I better feel it. Try to be sure, but it's a hello.
คือแบบตอนนี้ดึกแล้วนะคะ มาถึงแล้ว ถึงฝั่งแล้วไม่ได้ถ่ายตอนนั้นเพราะว่า มัวแต่ชิลค่ะลงมาแล้วโหมืดมากเลย นี่ ผมเหนื่อยมาก เหนื่อยมาก โอ้โห ไม่เห็นแสงเลย กลับเหมือนเดิมแต่ว่าต้องไปรับคนอีกนะคะ ก็น่าจะเต็มเลยอะรออยู่สักพักเลย เนี่ยทุกคน คือเราอะเรียกให้เขาขึ้นมาก่อน ยืนรอมาหลายคันแล้วแต่คนเต็มมาก แล้วเนี่ยเราต้องขึ้นมาก่อน
ประมาณสี่พัน
ใช่ คนเต็มเลยถึงโรงแรมแล้วค่ะ นี่รอลิฟต์อยู่นะ ผมยังเปียกกันอยู่ ไม่หรอก
ยังเปลี่ยนเลยค่ะ
ได้แล้วให้เงินแหละ ก็คือแวะเข้ามาอาบน้ำกันนะคะ แต่ว่าก็เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนชุดเนาะใส่ชุดเหมือนเดิมแค่แวะมาอาบน้ำแต่งตัวเล็กน้อยใส่ต่างหู เพิ่ม accessory ได้แหละเพราะว่าตอนนั่งเรือเดี๋ยวมันตกใช่ไหมแต่ตอนนี้ก็ไปกินข้าวเฉยๆคือเราอะมาคือสามทุ่มครึ่งแล้วไงมันดึกมากแล้วเขาก็จะปิดกันหมดแล้ว นี่นางป่าเขาให้มาถ่ายรูปนะคะเอ้ย นี่ตรงไหนเหรอ ที่แบบบอกคือทุกคนตอนนี้สั่งมารีบกินกันเพราะหิวมาก ไข่น่ากินมากอันนี้อร่อย แล้วคืนนี้อร่อยมากแนะนำสั่งเพิ่มมาแล้ว ทุกคนมาแล้วแก้วหนึ่งอร่อยมากนะคะเป็น ชา ค่ะกินจนร้านปิดเลยไป นี่ร้านวันจันทร์ ย่านเมืองเก่านะคะ อุ้ยน่ากลัว มืดแล้ว ขึ้นรถก่อน สวยนะ ตอนนี้เนี่ยเราเคยมาถ่ายปีที่แล้ว ถึงโรงแรมนะคะ ไปแวะซื้อโรตีมา เดี๋ยวปลาขึ้นมานะคะ ห้องเป็นห้องสองห้องทะลุกันเนอะ นี่ห้องอะไร จะเปิดได้ไหมมาดูกัน ชึบ โอ๊ยหนักไม่ไหว เข้ามาตกใจเลยนะคะ นี่เลยทางโรงแรมเอามาให้ใช่ไหม นี่ทางโรงแรมเอามาให้นะคะ เกิดเมื่อวานเอามาให้วันนี้ <laughs> โอเคได้เลย น่ารักมาก อุ๊ย ใช่ ใช่ น่ารักมาก เค้กมะพร้าวชอบกิน เดี๋ยวมันจะมาดองดูกันนะคะ